ตามอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีใต้โพสต์น้องมาเบล PiXXiE วิชวลแห่งวงการ T-POP และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ เริ่มด้วยเมนนี้ค่ะ คิดว่าเป็นคนไทยนะคะ เขาบอกว่า อาจจะเพราะว่าน้องไม่ได้เดบิวต์ในเกาหลีเหมือนลิซ่า หลายคนจะไม่ได้ให้ความสนใจ หรือไม่รู้จัก แต่น้องเป็น idol ที่มีชื่อเสียงในไทยนะคะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ป3คน ชื่อว่า PiXXiE ค่ะ และน้องในคลิปชื่อมาเบลนะคะ เป็นเด็กที่มีความสามารถและตั้งใจทำงานมากเลยค่ะ ต่อมา ว้าว สไตล์จิ้งจอกเก้าหางชัดๆ เห็นด้วยเลยค่ะ น้องก็หน้าเหมือนจิ้งจอกเจ้าเสน่ห์จริงๆ เดี๋ยวนะ คนไทยนี่เขาสัดส่วนดีกันทุกคนเลยเหรอ ทุกคนผอมสวยแขนขายาวกันหมดจริงๆนะ เหมือนทุกคนสัดส่วนแบบนี้กันหมด ทั้งแบมแบม ชิกิต้า มินนี่ ลิซ่า แล้วก็เต้นด้วย ทุกคนรูปร่างสัดส่วนดีมาก ตาสวยจัง และสุดท้าย เหมือนคารีน่า เจนนี่ หนิงหนิง บีบีรวมอยู่ในคนคนเดียวเลย สวยจัง
'Cause I'm a bad girl.